เจ้าทุกคน ผักกาดดองแห้งนะเจ้า เกลือทั้งนั้นเลยนะเจ้าทุกคน ผักกาดดองแห้งของคนจีนนะเจ้า นี่นะเจ้า วันนี้เราจะเอามาทำกับข้าวกั๋นนะเจ้า เกลือทั้งนั้น เก็มขนาดเลยนะเจ้าทุกคน ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปล้างทำความสะอาดกั๋นนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ผ่อเต๊อะ เกลือทั้งนั้นเลย เราจะเอาไปทำกับข้าวเจ้า ดูๆ นะเจ้าว่ามันจะเป๋นเมนูอะหยังน่ากิ๋นก่อเจ้าทุกคน ลองดูนะเจ้า เดี๋ยวเราจะไปล้างกั๋นนะเจ้าทุกคน ล้างน้ำเกลือออกหื้อหมดเจ้า ล้างหลายๆ น้ำ ล้างแล้วเราจะเอาแจ่ไว้นะเจ้าทุกคน เก็มขนาดเลยนะเจ้า เป๋นผักกาดดองแบบแห้งของคนจีนนะเจ้าทุกคน พอดีแม่ย่าแกซื้อมาไว้นี่ อันนี้เราจะมาทำกับข้าวกั๋นนะเจ้าทุกคน แม่ย่าบ่อยู่ เอาสูตรแม่ย่ามาทำนะเจ้า นี่นะเจ้า ผักกาดดองแห้งตี้เฮาล้างทำความสะอาด เอาเกลือออกไว้แล้วนะเจ้า ล้างหลายน้ำแล้วก็เอามาแจ่น้ำไว้นี่นะเจ้า หื้อความเค็มหายไปนะเจ้า นี่เจ้า จากอันนี้นะเจ้า นี่เจ้า เกลือทั้งนั้นเลยนะเจ้าทุกคน เก็มขนาดเลยเจ้า เฮาล้างทำความสะอาดแล้วเฮาแจ่น้ำไว้จ๋นเถิงต๋อนเย็นเลยนะเจ้า แล้วเฮามาดูกั๋นนะเจ้าว่ามันจะเป๋นเมนูอะหยังนะเจ้าทุกคน เมนูของคนจีนนะเจ้า ง่ายๆ แต่ก็อร่อยนะเจ้า สูตรแม่ย่าแหมแล้ว นะเจ้า เฮามาดูกั๋นต๋อนเย็นนะเจ้าว่าเฮาจะทำแบบใดนะเจ้าทุกคน นี่เฮามาล้างผักตี้เฮาแจ่ไว้นะเจ้า ผักกาด ผักกาดดองแห้ง เฮาแจ่ไว้เรียบร้อยนะเจ้า เฮาจะมาล้าง ล้างแล้วเฮาจะมาหั่นนะเจ้า เนี่ยเจ้า นี่เปลี่ยนน้ำไปข้างนึ่งแล้วนะเจ้าทุกคน นี่เฮาบิดแห้งๆ เฮาจะไปหั่นกั๋นนะเจ้า เฮาจะมาทำกับข้าวกั๋นแล้ว เนี่ยเจ้า ผักกาดดองแห้งของเฮา เฮาแจ้น้ำ ความเค็มก็ยังอยู่ มีอยู่นิดน้อย นิดหน่อยๆ นะเจ้า นี่นะเจ้าทุกคน นี่เฮาต้มน้ำเดือดแล้วนะเจ้าทุกคน นี่เจ้า เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักตี้เฮาหั่นตะกี้นะเจ้า หั่นขนาดนี้นะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า เฮาใส่ลงไปต้มเลย นี่ยังยาวอยู่ หมดนี่ เนี่ย เฮาจะต้มหื้อผักเปื่อย หื้อตุ๋นหื้อผักเปื่อยเลยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะผัดหมูสามจั้นใส่ลงไปแล้วเจ้า ผัดหมูสามจั้นใส่ลงไปแล้วก็ เบาไฟอ่อนๆ ตุ๋นหื้อจ๋นหมูเปื่อย ผักเปื่อยเลยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวมาติดต๋ามชมนะเจ้า เฮาจะใส่กระเทียมกับขิงลงไปผัดนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ใส่ขิงแผ่นนะเจ้า เอาหมูสามจั้นลงไปผัด เนี่ยเจ้า ขิงกับกระเทียมหอมแล้ว หมูสามจั้นใส่ลงไปเลยเจ้า หมูสามจั้นของเฮา เฮาเอาหนังออกนะเจ้าทุกคน หนังเฮาจะบ่เอานะเจ้า หนังหมู เฮาบ่ใส่น้ำมันนัก เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันในหมูสามจั้นนี่จะออกมาต๋อนตี้เฮาตุ๋นแล้วนะเจ้าทุกคน นี่เจ้า หอมขิงแล้วเจ้า ทำง่ายๆ เจ้า บ่มีเครื่องปรุงอะหยังนักเลยเจ้าทุกคน ผัดแค่หื้อหอมนะเจ้า เฮาผัดหอมได้ตี้แล้วก็เฮาใส่ซีอิ๊วหวานลงไปหน่อยนึ่งนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ซีอิ๊วหวานของมาเลนะเจ้า เติมความเข้มข้นไปนิดนึงนะเจ้า 2 จ๊อนโต๊ะ หอมแล้วเจ้าทุกคน หอมขิง หอมกระเทียมขนาดเจ้า นี่เจ้า ได้แล้วเจ้า ปิดแก๊สเลย เจ้า เดี๋ยวเฮาจะตักหมูลงไปใส่ในหม้อตุ๋นนี่นะเจ้า หม้อตี้เฮาตุ๋นผักกาดดองนี่นะเจ้าทุกคน เจ้า หอมขิง หอมกระเทียมนะเจ้า เจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาสีนะ เฮาจะเติมซีอิ๊วดำลงไปนิดนึงนะเจ้าทุกคน จะเอาสีสันนิดนึงนะเจ้า 1 ช้อนโต๊ะเจ้า เฮาบ่จะเติมเกลือลงไปเตื้อนะเจ้า เฮาจะบ่เติมเตื้อนะเจ้า เพราะว่าในผักนี่มันเค็มอยู่แล้ว เฮาจะต้องจิ้มเอารสชาติก่อนว่าเค็มหรือยัง ถ้าเค็มเฮาก็ตัดน้ำตาลไปนะเจ้า เดือดแล้วนะเจ้า เดือดปุดๆ แล้วนะเจ้าทุกคน เดือดอย่างอี้แล้วเฮาก็จะหรี่ไฟเจ้า หรี่ไฟอ่อนๆ ลงไปเจ้า หื้อหมูกับผักเปื่อยไปตวยกั๋นเลยนะเจ้า หื้อน้ำงวดๆ เจ้า อาหารจีนโบราณนี่จะทำง่ายตี้สุดเลยนะเจ้าทุกคน บ่มีเครื่องปรุงหยังนักเจ้า เดี๋ยวจิ้มผ่อรสชาติก่อนนะเจ้าว่าเป๋นแบบใด เติมเกลือไปนิดนึงนะเจ้า เพราะว่าเฮาแจ้น้ำไว้ตั้ง 8 ชั่วโมงเจ้า ความเค็มเขาหายไปหมดแล้วนะเจ้า นี่เจ้า เติมเกลือไปช้อนชานึ่งนะเจ้า หอมขนาดเลยนะเจ้าทุกคน หอมผักกาดดอง หอมขิงนะเจ้า หอมผักกาดดอง หอมขิง นี่แหละ เดี๋ยวเฮาจะตุ๋นไฟอ่อนๆ จ๋นสุกเลยนะเจ้า จ๋นผักเปื่อยหมูเปื่อยนะเจ้าทุกคน เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นต๋อนสุกนะเจ้า นี่เฮาเบาไฟอ่อนสุดนะเจ้า นี่เจ้า สีสันหน้าต๋าจะเป๋นแบบนี้นะเจ้า นี่นะเจ้า เอาละเจ้า เดี๋ยวเฮามาดูกั๋นต๋อนสุกนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า ผักกาดดองแห้ง ตุ๋นหมูสามจั้นของเฮานะเจ้าทุกคน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้าทุกคน หอมๆ เจ้า นี่นะเจ้า หอมๆ เหมยช่ายนะเจ้า ภาษาจีนก๋างเรียกเหมยช่าย เหมยช่ายทังนะเจ้า ผักกาดดองแห้งตุ๋นหมูสามจั้น ภาษาจีนก๋างเรียกเหมยช่ายนะเจ้าทุกคน เป๋นใดเจ้า นี่นะเจ้า หน้าต๋าน่ากิ๋นก่อเจ้า สุกแล้วเจ้า ผักกาดดองแห้ง ตุ๋นหมูสามจั้นนะเจ้า นี่นะเจ้าทุกคน เปื่อยแล้วเจ้า หมูก็เปื่อย ผักกาดดองก็เปื่อยแล้วเจ้า ภาษาจีนก๋างเรียกเหมยช่ายทังนะเจ้า ผักกาดดองแห้ง ภาษาจีนก๋างเรียกเหมยช่ายนะเจ้าทุกคน ถ้าเป๋นคนจีนโบราณเปิ้นจะกิ๋นกับข้าวต้มกุ้ยนะเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า มีไข่ดาว มีเหมยช่ายทังของเฮานะเจ้า เหมยช่ายทัง ผักกาดดองแห้งตุ๋นหมูสามจั้นนะเจ้าทุกคน เป๋นใดเจ้า น่ากิ๋นก่อเจ้าทุกคน นี่นะเจ้า นี่นะเจ้าทุกคน น่ากิ๋น น่ากิ๋นเจ้า หอม นุ่มนะเจ้า ผักบ่แข็ง บ่เหนียวนะเจ้าทุกคน จะเปื่อยจะนุ่มไปตวยกั๋นหมดเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า เหมยช่ายทัง ภาษาจีนก๋างนะเจ้า นี่นะเจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลงคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้มารับชม ขอให้ทุกคนอยู่มีความสุขนะเจ้า ขอบคุณเจ้า สวัสดีเจ้า